นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it, put it just like that.
เนื้อย่างโคขุนเจ๊พัดบ้านโคก หอม นุ่ม ละมุนลิ้น รสชาติอร่อย ถูกหลักอนามัย ไม่มีสารบอแหลกน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
อิ่มอร่อยในราคาเพียง 10 บาท 10 บาท 10 บาท เท่านั้น เนื้อไม่เหนียว เนื้อนุ่ม เนื้อย่างโคขุนเจ๊พัดบ้านโคก เนื้อไม่เหนียว เนื้อนุ่ม หอม นุ่ม ละมุนลิ้น รสชาติอร่อย ถูกหลักอนามัย ไม่ใส่สารบอแหลก พร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด เนื้อย่างโคขุนเจ๊พัดบ้านโคก อิ่มอร่อยในราคาเพียง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
10 บาท 10 บาท 10 บาท เท่านั้น